สวัสดีครับปิยพลรถบ้าน พามาดูทีละคันทีละคันนะครับคันนี้ ปี 2541 นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าพวงมาลัยพาวเวอร์แอร์เย็น ภาษีเต็มนะครับ โป่งหน้าโป่งหลังตาเต็มนะครับ ตัวนี้โป่งหน้าโป่งหลังตาเต็มล้อแม็ก4ล้อยางดี4เส้นเอสซีสวยเครื่องแน่นนะครับขับทางไกล ขอนแก่นเชียงใหม่ถึงขอนแก่นนะครับ ความร้อนหม้อน้ำปกตินะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ กระบะปูพื้นไลเนอร์นะครับกระบะปูพื้นไลเนอร์รถในเล่มมีคอกนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมไม่ให้คอกมา แหนบในเล่มก็จะมีแหนบนะครับแต่ว่าเจ้าของถอดออกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ มาคุยกันรายละเอียด สีสันก็โอเคนะครับเจ้าของเดิมก็ทำมาเรียบร้อยนะครับสีสันสวยงามนะครับ ปี 2541 นะครับปี 2541 นะครับเป็นไทเกอร์ เขาเรียกไทเกอร์พัดนะครับตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้ได้ power โรงงานนะครับ power โรงงานของแท้นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับกระจกขึ้นลงได้นะครับทุกบานนะทุกสองบานนะครับ ภายในสวยอยู่นะครับภายในสวยครับ แอร์ฉ่ำนะภายในสวยคอนโซลดีนะครับ ภาษีก็68นะครับภาษี68นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับเครื่องห้องเครื่องแน่นนะครับ ไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับเป็นเครื่อง 2L นะครับ 2L 2,500 cc นะครับ อันนี้ราคาเปิดให้ราคาตั้งไว้ให้อยู่ อ่ะ มาคุยกันเลยนะครับราคาตั้งไว้ 65,000 บาท จบนะครับผมไม่ขายรถแพงแล้วไม่ขายแพงครับ ไม่ขาย 8-9 หมื่นครับมีตัวนี้ 65,000 ครับมาไปเลยนะพร้อมใช้งานนะครับ สีสันสวยงามแล้วครับ 65,000 ใครต้องการมาดูได้เลยครับบ้านเรานาดีอำเภอเมืองขอนแก่นรถจอดติดอบตบ้านว่านะครับ ติดถนนสี่เลนนะครับ ติดถนนหลักสี่เลนนะครับ ติดอบตบ้านว่านะครับอบตบ้านว่าอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เบอร์โทรก็ 0986458138 และ 0878568853 0967234648 นะครับ 0968234648 นะครับ แท็กไลน์มาได้ ID ไลน์มาได้นะครับสอบถามมาได้เพิ่มเติมนะครับ ดูทีละคันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องเปิดดูห้องเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องตัวนี้รับประกันนะครับไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับเครื่องดีนะครับวิ่งทางไกลมา ครับไมล์อยู่ที่ 260,000 กิโลเมตรนะครับ เพลงมีฟังนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับเพลงมีฟังนะครับ ให้ดูยาวๆนะเป็นล้อแม็กนะครับใส่ล้อแม็กให้เรียบร้อยจัดทรงให้ สวยงามนะครับ ตาเต็มนะครับตัวนี้ตาเต็ม ตาเต็มโป่งหน้าโป่งหลังนะครับ ราคาสวยครับเดิมไม่มีคว่ำไม่มีพลิกไม่มีหงายนะครับบ่มีกิน บ่มีขวามบ่มีหงายนะครับ เพจตั้งเหลือนะเพจหน้าเหลือห้องเครื่องสวยนะครับ ห้องเครื่องเดิมเนี่ยนะครับ เป็นได้ power โรงงานนะครับ ซับเบรกครับหม้อลมซับเบรก พร้อมแอร์เย็นฉ่ำ คอมเดน ไซโจเดนจินะครับ power โรงงานแท้นะครับ ปั๊มไม่มีหยดนะครับ เครื่องแห้งนะครับ ปั๊มโซล่าไม่มีหยดนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็โทรมานะครับ สอบถามรายละเอียดก็ได้นะครับ 0986458138 นะครับ หรือทักไลน์ ID มาได้นะครับ เบอร์นี้นะครับ 65,000 บาทช้าหมดหมด สวัสดีครับ